สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รัก สวัสดีเดือนแห่งความรัก สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าจะมีเนื้อคู่มี soulmate มีคนของใจเข้ามาหรือเปล่านะคะ วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ขอให้ทุกคนมีความสุข และก็มีโชคมีลาภดีๆกันทุกคนนะคะ ค่ะ ก่อนออกไปทานข้าวกลางวันนะคะ นางฟ้า Random of Love สับไพ่ไว้แล้ว ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่สำรับนี้มี เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ ชื่อ topic คือ ภายในเดือนนี้ใครจะติดต่อ Take Action กลับมาหาคุณจนคุณแบบว่าตั้งตัวไม่ติด ภายในเดือนนี้ใครจะติดต่อ Take Action กลับมาหาคุณจนคุณตั้งตัวไม่ติด ทำไมคุณถึงตั้งตัวไม่ติดเขาคือใครเรามาดูกันนะคะ สุ่มนะคะ ภายในเดือนกุมภาพันธ์หนึ่งถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ King of Swords King of Swords คนที่แบบว่ามุ่งมั่นชัดเจน อีโก้สูง แล้วก็เป็นคนที่หยิ่งทรนงในตัวเองนะคะ หากแม้ว่าคุณผู้ชาย หรือว่าตัวคุณเองเป็นคุณผู้ชาย หรือว่าตัวคุณเองเป็นคุณผู้หญิงนะคะ คุณจะได้เจอคนที่หยิ่งทรนงแบบว่าอีโก้สูงที่เงียบหายไปจากชีวิตคุณ เขาจะติดต่อ take action กลับมา เพราะว่าเขาทนฟังเสียงของหัวใจที่เต้นตึบตับตึบตับที่คิดถึงคุณไม่ไหวแล้ว คนคนนี้นะคะจะพยายามทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คุณรับรู้ว่าเขาเปลี่ยนไปนะ เขายอมลดอีโก้เพื่อคุณเขาจะติดต่อกลับมา คนคนนี้ King of Swords นะคะ อยู่ในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เกิดราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูวันที่เท่าไหร่ได้หมดเลยนะคะ การกลับมาของคนคนนี้คือไม่ธรรมดานะคะ ตัวคุณเองอาจจะลืมเขาไปแล้ว ตัวคุณเองอาจจะไม่คิดว่าอุ๊ยนางฟ้าเขาอะอีโก้แล้วก็แบบว่าเป็นคนที่แบบหยิ่งจองหองทรนงเขาไม่ติดต่อกลับมาหรอก เดี๋ยวคุณผู้ฟังรอดูนะคะ เขาจะติดต่อกลับมาแล้วเขาจะพูดทุกสิ่งอย่างที่คุณผู้ฟังไม่เชื่อ ไม่คิดเลยว่าคนคนนี้จะพูดจะพรั่งพรูความรู้สึกที่อยู่ข้างในออกมา เขาจะบอกว่าเขาขอโทษ เขาขอโทษที่แบบว่าทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเจ็บ เขารู้แล้วว่าตอนเนี้ยเขารักใคร เขารู้สึกดีกับใคร เขาอยากเจอใคร เขาอยากชัดเจนกับใคร คนคนนี้จะพูดทุกสิ่งอย่างที่มันอัดอั้นตันใจอยู่ในอีโก้ใน cerebrum ของเขาตรงนี้ค่ะ เขาจะบอกกล่าวให้คุณรู้ คุณจะแบบว่ารู้สึกแบบ oh my god จริงเหรอแบบ ในที่สุดเธอก็พูดความจริงออกมาแล้วเหรอ ทำให้ฉันแบบว่าเศร้าใจทุกข์ใจอยู่เนิ่นนาน ตัวคุณเองนะคะ อาจจะตั้งตัวไม่ติดเพราะว่าคุณเองก็เฝ้ารอเฝ้าคอยเขากลับมาเช่นกันนะคะ ภายในเอ่อ เอาเป็น ยี่สิบแปด วันนี้แน่นอนนะคะ ตัวคุณเองนะคะอาจจะมีความสุขกับการที่แบบอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว แต่ว่าใจคุณก็ยังรอเขาอยู่นะคะ ราชาดาบคนนี้ ใบต่อไปนะคะ ใครจะติดต่อ Take Action กลับมาหาคุณโดยที่คุณไม่ตั้งตัวภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชัดเจนมากคนที่ส่องคุณทั้งในหัวใจส่องคุณทั้งจิตวิญญาณ แล้วก็ส่องคุณทั้งโลกโซเชียลหรือส่องเท่าที่เขาจะส่องได้ เขาแอบมองคุณอยู่เนิ่นนานแล้วว่าคุณแบบว่าแอบไปสานสัมพันธ์กับใครหรือเปล่า คุณยังมั่นคงในหัวใจเขาหรือเปล่า คุณยังแบบว่าแอบหวั่นไหวกับใครหรือเปล่า เขารู้แล้วค่ะว่าต่อให้คุณจะไม่ไม่มั่นคงในหัวใจเขายังหวั่นไหวกับคนอื่น หรือว่าแบบแอบไปคุยกับใคร แต่เขาอะเจ็บเหลือเกิน ทุกข์ทรมานเหลือเกิน หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยขนาดเขาเป็นคิงนะคะ เขาเป็นแบบว่าตัวพ่อตัวแม่แห่งความจองหองหยิ่งอีโก้ แล้วก็มีศักดิ์ศรีรักศักดิ์ศรี แต่เขาก็หยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย ภาพของคุณความรู้สึกดีๆ ที่เขาเคยมีกับคุณหรือว่าสิ่งดีๆที่คุณเคยทำกับเขาอะมันเข้าไปวนเวียนในหัวใจเขาเขาทนไม่ได้แล้วอะเขามัวแต่ส่องแบบนี้ไม่ได้ ถ้าส่องไปส่องมาเดี๋ยวจะโดนเสียบนะคะเขาคนอื่นจะมาเสียบแย่งคุณไปแบบว่า ชิงคุณไปอีกนะคะ คนคนนี้นะคะ รอเลยค่ะ การกลับมาของคนในอดีต คนที่เคยแบบว่าคุณเคยลืมเขาไปแล้ว หรือว่าคนที่คุณเคยตัดใจตัดจบ แล้วก็เลิกลาเขาไปแล้ว จริงๆแล้วเขาไม่เคยหายไปไหนจากตัวคุณเลยนะคะ เขาแอบส่องแอบมอง แอบถวิลแอบ need you want you ตลอดเวลา ใช่ค่ะ ตลอดเวลาจริงๆ เขาคิดถึงคุณทุกวัน แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไรบ้างเพื่อคุณนะคะ The Moon นะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ ธาตุน้ำ คนจิตใจดี คนที่เงียบนิ่งสงบ แล้วก็เฝ้ามองใครสักคนด้วยหัวใจ เฝ้ามองแบบว่าหลงไหลเคลิบเคลิ้มคะนึงหา แต่ว่าตอนนี้อดทนไม่ไหวแล้ว เพราะว่ากลัวจะมีใครแย่งคุณไป กลัวคุณจะบอกว่าโดนกระชากพรากไปจากความรู้สึกเขา เขาจะไม่ยอมแบบว่างอมืองอเท้าแล้วค่ะ เขาจะเตรียมตัวแล้ว คิดข้อความคิดมุกคิดภาพหรือว่าคิดหาเรื่องติดต่อ take action กลับมาหาคุณนะคะ น้ำมีนกรกฎพิจิกเลขสาม เลขเจ็ด เลขสิบเอ็ดนะคะ รอเลยค่ะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ ใครที่จะแบบว่า take action หาคุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลย Two of Cups Soulmate คู่แท้ ไม่ว่าจะเป็นคู่แท้ที่เลิกลาไป คู่แท้ในอดีตชาติ หรือคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือคู่ที่แบบคุณคิดว่าแบบ อุ๊ย ไม่ใช่เขาแน่เลย เขาไม่รักเราแล้วนางฟ้า ไม่จริงค่ะ ทุกคนมี soulmate มีคู่แท้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะเข้าถึงคำว่าคู่แท้หรือเปล่า ผู้ชายผู้หญิงคนนี้เกิดในราศีกุมนะคะ เลขสองได้เดือนกุมภาได้นะคะ เขาจะ take action ติดต่อกลับมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณมาก เขาส่องคุณตลอดเวลา ตัวคุณเองอาจจะมีชื่อเสียงอาจจะแบบ ใบต่อไปนะคะ ใครจะติดต่อ Take Action กลับมาหาคุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว จะทำให้คุณอึ้งทึ่งเสียวจุก แล้วก็อิ่มอุ่นละมุนในหัวใจนะคะ Wheel of Fortune คนทางไกล คนที่อยู่แดนไกล ไกลไม่รู้ ไม่รู้ว่าไกลชาตินี้หรือไกลชาติหน้า ไกลชาตินี้นะคะ วงล้อแห่งโชคชะตา วงล้อแห่งพรหมลิขิตแห่งรัก จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รังสรรค์เขาให้กลับมาเยียวยาหัวใจคุณ คนที่จะติดต่อกลับมา Take Action หาคุณจนคุณจุกๆ คือคนที่อยู่ทางไกล คนที่คุณจบเลิกลากันไป คนที่แบบว่าบางครั้งนะคะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมองว่าเรารอเขานานแล้วแหละนางฟ้า เรารอเขามาเป็นปีหลายปีหลายเดือนแล้ว คนคนนี้นะคะ รู้ไหมคะว่าตัวเขาอะถึงจะไกลจากคุณแค่ไหน แต่ใจเขาไม่เคยไกลจากคุณเลยนะคะ เขายังคิดถึงห่วงใย แล้วก็อยากเจอคุณเสมอ แต่ตอนนี้เขาอะพยายามแล้วค่ะ เขารู้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงนะคะ หากแม้ว่าคุณให้โอกาสเขา เขาก็จะแบบว่ายิ้มอ้าแขนรับคุณแบบว่า หรือว่าตัวคุณเองอ้าแขนรับเขา บางครั้งการเจอกันหรือว่าการได้พูดคุยกันครั้งนี้นะคะ อาจจะมีคราบน้ำตา อาจจะมีการร้องไห้แบบว่าสะอึกสะอื้น เพราะด้วยความที่คนสองคนคิดถึงกันมาก ด้วยความที่คนสองคนส่องกันตลอดเวลา ส่องกันทางใจ ส่องกันทางความรู้สึก พอได้เจอกัน พอเขาโทรหรือว่า take action กลับมา น้ำตาแห่งความสุข น้ำตาแห่งความรักของคุณสองคน มันจะปลื้มปริ่มออกมาแบบว่าไม่ได้นัดหมายกันเลยนะคะ ค่ะ นะคะ แรนดอมสั้นๆ ภายในเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งถึงยี่สิบแปด นี้ จะมีการ take action จาก soulmate คู่แท้คนในอดีต คนที่จบกันไปแล้ว คนที่แบบว่าคุณคิดว่าเขาจะไม่กลับมาในอ้อมอกของคุณแล้ว เขาจะติดต่อ take action กลับมาหาคุณนะคะ ผู้ชายผู้หญิงธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎ แล้วก็ธาตุลมราศีกุมนะคะ เขารักคิดถึงแล้วก็อยากเจอคุณเสมอ แล้วคุณน่ะ เขาไม่เคยเอาคุณออกจากหัวใจได้เลย ต่อให้ไกลกันกี่ร้อยกี่พันไมล์ ใจเขาก็ยังแบบหน่วงผูกพันเกี่ยวกับคุณไว้เสมอนะคะ คนคนนี้นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยนั่นแหละคือคุณมันต้องเป็นคุณเท่านั้น คุณเท่านั้น เธอเท่านั้นนะคะ ค่ะ คุณผู้ฟัง Have a nice day นะคะ มีความสุขในการทานข้าว มีความสุขในเดือนแห่งความรักนะคะ แล้วเดี๋ยวค่ำๆเจอกันกับคลิปแรนดอมยาวๆนะคะ เลิฟทุกคนนะคะ